อ่ะวันนี้เข้าโหมดงานช่างอีกสักทีครับ มาชาร์จแบตเตอรี่ ลูกนี้ปี 63 นะ น้ำกรดไม่มีเราใช้น้ำส้มสายชูนะฮะนี่แกะฝามแกะได้นะฮะใส่ให้เต็มเลย หยอดมันไม่เข้านะครับพี่น้อง เราก็อาศัยว่าเติมให้เต็มช่องนี้แบตมอไซค์นะครับ ลูกนี้ปี 63 เดี๋ยวลองมาชาร์จดูว่าจะใช้ได้ไหม63 นี้ปี 68 5 ปีนะครับยี่ห้อนี้ น้ำส้มครับน้ำส้มสายชู เป็นน้ำกรดเหมือนกันนะมาใส่กับแบตเตอรี่ดูว่าจะใช้ได้ไหมหรือยังไง ตอนนี้ชาร์จก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วยังทำงานอยู่นะเดือดอยู่กับรถเวฟร้อยในตำนานตัวนี้เวฟร้อยจะอยู่ประมาณนี้ฝั่งนี้นะเรามาชาร์จแบตกันครับผมจบด้วยนี่แบตเตอรี่